ทีเนี้ยพอตัวพี่เองเนี่ยอยู่กินกับเขาแล้วเรื่องมาแตกตอนไหนที่พี่เองถึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้มาหลอกพี่
เรื่องมาแตกตอน เดือนที่สองที่กลับมาคือ เฟซไลน์พี่ทำไมมันเข้าไม่ได้
เดี๋ยวนะเดือนที่สองคือเมื่อไหร่
เดือนที่สองของที่เขากลับไปครั้งแรกค่ะ
ก็นั่นเดือนอะไรอะ
เดือนอะไรอะพี่เดือนที่สอง
โอ้
อันนี้มันพฤศจิกา
คือพี่เข้าใจไหมว่าตอนเนี้ยพวกเราอะไม่รู้หรอกพี่คือพี่รู้
ของปีที่แล้วนะคะ
อยู่คนเดียวว่ามันคืออะไรพี่ก็ต้องบอกเรามาด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
มันคือเดือนไหนอะไรยังไงเนี่ยพี่
มันคือ8-9 เดือนที่แล้ว
กูหลับแล้ว
8-9 เดือน
แกอาจจะแกคุยดิ
8-9 เดือนหมายถึงว่าประมาณกุมภามีนาปีนี้เหรอครับ
มีส
ย้อนกลับไป พี่กำลังพูดถึงปี67ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้
พฤษภาเขามาหาพี่มิถุนาเดือนที่สอง เดือนที่สองค่ะ
อืม
อ่ะ
เดือนที่สองคือ
ยังไงเขาออกไลน์ยังไงครับ
ออกไลน์แบบหนึ่งละเรื่องคุยผู้หญิงเพราะเดือนแรกก็มีแล้วว่ามีผู้หญิงโทรแล้วก็แชทมาแล้วก็ คุยว่าพี่ขอค่าตัวหนูหน่อยเพราะว่ามันนัดเย็ดกับหนูเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ อย่าไปพูดอะไรอย่างนั้น
อ๋อค่ะ
ไม่ได้เพราะนี่เราออกอากาศ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะ ค่ะค่ะ
ทางทีวีพี่
อ๋อค่ะ
เราจะไม่พูดคำหยาบคายทีมงานไม่ได้บอกเหรอ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เราบอกแล้วเราพูดไม่ได้นะฮะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอเคครับ